คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับเล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ฮะ เออเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเนาะ เล่นคนเดียวก็ได้ใช่ไหมลูก เล่นกับแม่ดีกว่าเนาะ แล้วไม่มีใครมาเล่นกับหนูเล่นกับแม่ดีกว่าเนี่ย ครับ เล่นกับแม่ดีกว่านะครับ แม่ไม่เอ่ยเล่นไม่เอ่ย นั่งนั่งนั่งปุ๊บปุ๊บ แม่อยู่คนเดียว คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ครับ มาได้นะ ได้ไหมเออเล่นเล่นหน่อยลูกเล่นหน่อยลูก เล่นหน่อยนะครับเล่นหน่อยนะครับ เล่นหน่อยนะครับครับครับอ่ะมาโอนแม่ละ อ๋อนะห้ามกัดนี่ ว้ายมาแล้วครับตัวนี้มาแล้วน้องเปิด น้องเปิดมาแล้ว นี่ มีคนที่เคยน้องเปิดกันเนาะ น้องเปิดมาแน่ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะลงมานะคะลงมาทีละตัว มีน้องเปิดที่คงคิดถึง มีน้องดำเนี่ย น้องดำสายอ้อนเนี่ย น้องดำสายอ้อน น้องเปิดว่าไงครับน้องเปิดไง เปิด เปิดให้ FC ดูแผลหน่อยลูก ไหนครับไหน ดูไปทำหมามาเนี่ย ขอไปเยอะเลย